Say hi ครับผมนกครับวันนี้เราอยู่กับ Manga Haul แห่งเดือนกันยายนนะครับผมเดือนแห่งความเสียหายก่อนงานหนังสือนะครับโอเคผมเนี่ยเสียหายไปกับ หนังสือมังงะเรื่องอะไรบ้างนะผมไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะผมเดี๋ยวเราจะเริ่มจากค่ายที่ ซื้อมาน้อยก่อนนะแล้วก็ไปไล่ไปหาค่ายที่ซื้อมาเยอะๆนะผมเริ่มจากค่ายแรกเลยครับผมค่ายวิบูลกิจครับวิบูลกิจเนี่ยผมซื้อเรื่องนี้ครับผมตำหนักจอมมารร้านซูดจิครับผม ซึ่งตำหนักจอมมารร้านซูดจิเนี่ยเล่มนี้เนี่ยเล่มเล่มที่สี่นะผมเล่มนี้เนี่ย ตัวของมุราบิโตะคุงมาอูจังแล้วก็แอชเนี่ยก็ได้ไปที่เมืองหลวงเนาะอันนี้สามตัวนี้ก็เป็นตัวละครหลักของเรื่องนะผมก็เป็นตัวดำเนินเนื้อเรื่อง ทั้งสามคนเนี่ยไปที่เมืองหลวงครับผมเพื่อไปศึกษาร้านลาสโตยานะผมก็เป็น ร้านที่ค่อนข้างจะดังมากๆเลยนะผมในเรื่องนะครับ เพื่อศึกษาว่าร้านนี้เนี่ยมีการบริการยังไงแล้วก็นำมาปรับใช้กันกับในร้านของตัวเองนะผมในเรื่องนะฮะแล้วก็จะมีปมของผู้กล้าแอชนะผมที่มีต่อราชาของเมืองหลวงนะผมซึ่งราชานี่ก็ค่อนข้างจะเกเรมากๆเลยกับแอชเลยทีเดียวนะผมโอเค เนื้อหาก็ค่อนข้างจะตึงเลยเนาะเล่มสี่ ผมว่าเล่มห้าเนี่ยน่าจะหนักอยู่นะเนื้อหาเล่มห้าน่าจะหนักอยู่เพราะว่าเล่มสี่คือมันปูมาแบบตึงมากๆเลยนะผมมันปูมาเข้มข้นมากนะผมอันนี้จะเป็นเล่มสี่นะฮะโอเคต่อไปนะผมกับค่าย First Page Pro ครับ First Page Pro ผมซื้อมาสองเรื่องคุณก็คือไหงมาอยู่นี่ครับคุณครูกับแฟนผมเป็นคุณครู ทั้งสองเรื่อง เป็นเล่มเจ็ดคุณ <laughs> เล่มเจ็ดทั้งคู่เลยอ่ะผมพูดถึงแฟนผมเป็นคุณครูก่อนแล้วกันแฟนผมเป็นคุณครูเล่มเจ็ดเนี่ยอันนี้เนี่ยก็คือจะต่อเนื่องกับเล่มหกนะก็คือมุกุจังเนี่ยหนีออกจากบ้านนะผมแล้วก็ตัวของพระเอกเนี่ยก็มาตามหาตัวของมุกุจังเนาะก็ตามหาจนเจอแล้วก็เคลียร์ปมเคลียร์อะไรกันก็เสร็จสิ้นไปแล้วทีนี้เนี่ยมีตัวละครตัวใหม่เข้ามาคุณมันมีสาวมันมีสาวคนใหม่เข้ามาซึ่งเป็นพี่สาวมหาลัย เป็นเพื่อนสมัยเด็กของตัวพระเอกนะครับผมโอเคซึ่งก็ค่อนข้างที่จะแบบอืมอืม อึมพอตัวเลย <laughs> โอเค ซึ่งเล่มเจ็ดเนี่ยก็ มันไม่มีฉาก มันไม่มีฉากอย่างว่า <laughs> มันไม่มีฉากว่าวิวอ่ะมันไม่มีนุ่ม <laughs> แต่ในเรื่องเนี่ย ดีแน่นอนนะผมไป หาอ่านกันได้นะผมแนะนำฮะแนะนำ ต่อมาคุณต่อมา ไงมาอยู่นี่ครับคุณครูเล่มเจ็ดอันนี้เนี่ยตั้งแต่ผมอ่านในมังงะเรื่องนี้มานะผมคือแต่ละเล่มเนี่ย มันก็มันก็คนละรูทกันเนาะก็คือเล่มหนึ่งก็รูทหนึ่งเล่มสองก็รูทหนึ่งแต่ทุกๆเล่มเนี่ยก็อยู่ในจักรวาลเดียวกันนะผมก็คือหนึ่งเล่มเนี่ยก็จะเป็นรูทของคุณครูหนึ่งคนนะซึ่งรูทของเล่มเจ็ดเนี่ยเป็นรูทที่ผมชอบมากที่สุดแล้วตั้งแต่อ่านมานะผมเพราะว่า เล่มเจ็ดเนี่ยมันเล่นเกี่ยวกับ ประเด็นแบบ เกี่ยวกับอาชีพอ่ะมันมันมีมันมีความกดดันหลายอย่างอ่ะทั้งทั้งแบบอาชีพครูอาชีพไอดอลครูครูของเล่มเจ็ดเนี่ยเขาเป็นไอดอลนะ แล้วทีนี้ก็เขาก็มาเป็นครู นะครับผมซึ่งมันมันกดดันหลายอย่างเว้ยทั้งเรื่องความรักเรื่องอาชีพเรื่องไอดอลเรื่องอะไรต่างๆนะผม คือแบบเออพอมันอ่านแล้วแบบ มันมันกลมกล่อมยิ่งขึ้นคุณเนื้อเรื่องมันแบบ มันกลมกล่อมขึ้นอ่ะเออพอมีประเด็นเกี่ยวกับพวกนี้เข้ามาเล่นด้วยนะผมสำหรับเล่มนี้นะฮะ ก็ First Page Pro ซื้อมา สองเรื่องสองเล่มนะผมเล่มเจ็ดทั้งคู่เลยนะผมโหเจ็ดเจ็ดนี่ถ้าน่าหาเล่มเจ็ดอีกอันนี้ก็เจ็ดเจ็ดเจ็ด lucky number เลยนะฮะ ต่อไปครับผมกับค่าย สยามอินเตอร์ครับผมสยามอินเตอร์ผมก็ซื้อมาสามเล่มเนี่ยเนี่ยโดน เดือนที่แล้วก็ เดือนที่แล้วก็คือเดือนกันยาเนาะเดือนกันยาก็โดนไม่เยอะคุณ โดนมาแค่ สามเล่มเป็น แอล ซี ใหม่สองแล้วก็เป็นเล่มต่อหนึ่งนะผมอ่ะผมพูดเล่มต่อก่อนเล่มต่อนะผมตำนานนักล่ามังกรเล่มนี้เนื้อหา ก็ต่อจากเล่มสามเลยก็คือแบบความเข้มข้นมาต่อเนื่องเลย ก็คือฉากแอคชั่นที่โคตรจะมันแล้วก็ได้เจอกับตัวของ แม่นางหน้าปก หน้าแม่นางที่อยู่หน้าปกเล่มนะครับผมซึ่งเธอเนี่ยคือเจ้าหญิงเครื่องเงินนะฮะ ภายในเรื่องเนี่ยก็ จะว่าไงดีอะมันก็เป็นการหลบหนีนะจากตัวบอสของภาคสามนะเพราะว่าพระเอกเราดันดันหมด stamina ซะก่อน ดัน mana หมดซะก่อนพลังหมดซะก่อนนะผมก็เลย อ่า Ragna ก็เลยต้องพาหนีเนาะไม่ใช่ Ragna หนีคริมสันเออคริมสันเลยต้องพา Ragna หนีนะครับผมเพราะว่าพระเอกเนี่ยหมดหมดพลังซะก่อนนะฮะแล้วก็มาเจอกับ น้องคนนี้นะผมแล้วก็แล้วก็น้องเนี่ยดันตกหลุมรักพระเอกเว้ย <laughs> เพราะว่าน้องเนี่ยต้องการที่แบบ คนที่แข็งแกร่งกว่าอาจารย์ของน้องอ่ะแล้วพระเอกดันดันบิดแขนอาจารย์น้องได้แบบ ภายในไม่กี่วินาทีอ่ะแม่งโคตรเก่งเลยแล้วน้องแม่งตกหลุมรักพระเอกเฉยเลยเว้ย <laughs> ครับผม โอเค มาพูดถึง แอล ซี ใหม่กันดีกว่า แอล ซี ใหม่ของสยามนี่มี จริงๆมันมีสามเรื่องนะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเจริจัง รักแปดเมตรอะไรนั่นนะนะแต่ผมว่า มันพิสดารเกินไป <laughs> ไม่ซื้อ ไม่ไม่ไม่น่าจะ แนวรอนะ <laughs> โอเคก็เป็นเรื่องของอนุบาลวออนุบาลวอนี่อันนี้ดังมากคนคนชอบเยอะอันเนี้ยอีกเรื่องนึงผมซื้อก็คือลุ้นรักฉบับคู่ต่างขั้วนะครับผม โอเค อ่ะพูดถึงอนุบาลวอนก่อนอนุบาลวออ่านเล่มแรกเว้ยคุณชอบ ชอบมาก เห็นเขาบอกว่าเรื่องนี้มันคล้ายกับซากาโมโตเดย์นะซึ่งผมก็ไม่ได้อ่านซากาโมโตเดย์ผมก็ไม่รู้นะว่ามันมันคล้ายกันในจุดไหนบ้างแต่ผมอ่านอนุบาลวอแล้วผมชอบผมชอบในลายเส้นของมันชอบในความน่ารักของตัวของอีต้าชอบในความแบบความเปิ่นๆของตัวละครในเรื่องนะมันจะมีตัวละครหลายตัวที่มันมีแบบ มันมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความ unique เฉพาะตัวนะผมเรื่องนี้เนี่ยคือ ดีจริงๆนะผมเป็นพวกอาชญากรเนาะมาปกป้องโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งนะผมเป็นโรงเรียนอนุบาลแบล็กนะผมเป็นโรงเรียนอนุบาลที่ปลอดภัยที่สุดในโลกนะผม <laughs> นี่เคยผมเคยเล่นมุกกับเพื่อน <laughs> โรงเรียนอนุบาลในนครศรีธรรมราช ก็เรื่องนี้ก็สนุกใช้ได้นะผม อยากให้อยากให้ทุกคนไปลองอ่ะเครื่องนี้อ่ะคือคือผมป้ายยาเพื่อนไปด้วยแล้วแล้วดันป้ายยาสำเร็จด้วยนะเว้ยแม่งซื้อมา <laughs> ไปงานหนังสือมันแม่งซื้อมาสามเล่มเลยโอเคเรื่องนี้สนุกครับสนุก แนะนำครับผมผมแนะนำจริงๆสนุกมากครับ ต่อไปนะผมลุ้นรักฉบับคู่ต่างขั้ว อ่าเรื่องนี้เรื่องนี้เนี่ยเป็นแนว love com love com โชเนนเดี๋ยวนะมันอยู่ในหมวดโชเนนเหรอวะ เอาจริงดิ <laughs> ไม่ ไม่รู้ดิคือผมคิดว่าโชเนนเนี่ยมันควรจะเป็นแบบการ์ตูนลูกผู้ชายแหกปาก มิตรภาพต่อสู้แล้วมันก็ต่อยกันกับศัตรูแต่แต่นี้อันนี้ดันดันเป็นแนว เป็นแนวโชเนนเฉยเลยฮะ โอเค เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมอ่านแล้ว เอ้ยมันหวานดีอ่ะมันมันน่ารักดีเรื่องนี้ครับผม คือคือซื้อมาเพราะว่าแบบเออคิดว่าแบบเรื่องนี้น่าจะดีนะเพราะปก คิดว่าปกมันมันดูดีอ่ะก็คิดว่าเนื้อเรื่องน่าก็น่าจะดีตาม ก็เลยซื้อมานะครับผม ก็ตอนนี้ก็ซื้อไปสามเล่มแล้วแต่อีกสองเล่มนี่เป็นเป็นของเดือนตุลาเนาะไว้เจอกัน Manga Haul ตอนเดือนตุลานะผมอันนี้เดือนกันยาขอรีวิวเล่มแค่เล่มหนึ่งก่อนนะซึ่งก็เป็นคู่รักระหว่าง ทานิกับซูซูกินะผม ใช่เปล่าวะ อ่าใช่โอเค <laughs> จริงๆผมอ่านมังงะ love com ช่วงนี้นะช่วงนี้คือผมเริ่มอ่าน love com เว้ยปกติผมไม่อ่าน love com นะปกติผมจะอ่านแบบแนวแบบ เป็นแนวเฉพาะทางของตัวเองอ่ะคือคือไม่ค่อยมาจับแนวพวก love com เท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้คือเริ่มเริ่มซื้อแบบ เออสาวลืมแว่นมาเริ่มซื้อไอ้หวานใจคุณไอศครีมมาก็แบบเออ ช่วงนี้ก็เก็บ love com หน่อย พออ่าน love com ไปเยอะเนี่ยผมมักชอบจำสับสนชื่อเนาะแบบเดี๋ยวไปพูดชื่อเรื่องนึง ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง <laughs> โอเคอันนี้ก็จะเป็นมังงะ love com อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอ่านแล้วผมก็รู้สึก enjoy กับมันนะผมรู้สึกสนุกดีในสนุกในความแบบในความเปิ่นของตัวตัวของซูซูกิจังนะผมแล้วก็มันมันมีมุกมันมีมุกล้อนั่นด้วยเว้ยมันมีมุกล้อดราก้อนบอล <laughs> ซึ่งผมไม่คิดว่าจะมาเจอในมังงะเรื่องนี้เว้ยคือแบบเชี่ยล้อดราก้อนบอลด้วยเนี่ยล้อนาล้อยันนารูโตะเลยนะคุณ <laughs> มันล้อนารูโตะด้วย ไปอ่านเจอมาในในเล่มหนึ่งนะนะ ผมว่าอ่านเสร็จเนี่ย ผมต้องจัดเล่มสองแล้ว สนุกดีนะผมสนุกดี เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่แนะนำนะผม ซึ่งตัวของพระเอกเนี่ยก็จะเป็นแบบแนวแบบพระเอกแบบเด็กเรียนนะก็มันก็ทั่วไปไหมวะ <laughs> คือมังงะ love com ส่วนใหญ่สูตรสำเร็จนะนางเอกต้องเป็นแบบคนที่สวยสุดในห้องไม่ก็ไม่ก็สาวแก้วไม่ก็ อะไรทำนองนั้นนะนะแล้วทีนี้ก็พระเอกก็จะเป็นแบบพวกที่ดูจืดชืดแล้วก็ผมดำหน่อย <laughs> มันมันเป็นงี้ทุกเรื่องไหมวะไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นงี้ทุกเรื่องหรือเปล่านะเพราะว่าผมเพิ่งมาสนใจแนวนี้นะโอเค เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ว่า เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมก็แนะนำนะครับผม เพราะมันมันสนุกดีผมชอบนะฮะ โอเค ไปต่อกันเลยครับผม กับค่ายต่อไปครับ โอเค ค่ายต่อไปครับผม นั่นคือค่าย Phoenix Next นะครับผม ค่าย Phoenix Next ก็คือผมซื้อเรื่องอันนี้มาครับผม Rebuild World พอผมซื้อเล่มหนึ่งปุ๊บ คุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น สำนักพิมพ์ Phoenix Next ประกาศ แอล ซี ใหม่ แล้วก็มังงะเล่มต่อ เล่มสอง เล่มสามมาทันที <laughs> แบบ ฉัน ฉันเพิ่งได้เล่มหนึ่งมานะ ใน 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 ในเปิด pre-order เล่มสองสามเลยเหรอ ไม่ ไม่คิดจะสงสารตังในบัญชีฉันบ้างหรือไง <laughs> เนี่ย เนี่ย คิด คิดอยู่อย่างเงี้ย แบบ โอ้ มาไวดี แล้ว แล้วมันเป็นเซตพิเศษด้วยนะ เป็นเซตพิเศษแพ็คคู่ระหว่างเล่มสองกับเล่มสาม เก็บ เก็บ ถึงพูดงี้ผมก็ซื้อนะผม <laughs> คืออันนี้เป็นปกพิเศษนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดดูของแถม นี่เซตนี้คุณผมซื้อมา สามร้อยเก้าสิบห้า มั้ง หรือ สามเจ็ดห้า วะ เออ จำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวนี้เนี่ยคือค่อนข้างมีมรสุมเข้ามาในชีวิตประจำวันผมเยอะหน่อย อาจจะมีหลงหลงลืมลืมกันบ้างแล้วแหละ โอเค มาดูกันหน่อยดีกว่ามา ว่าใน ในเล่มเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็มีที่ผมได้มาก็เป็นตัวของชิกิชิ ใช่หรือเปล่าวะ <laughs> ตอน ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าไอ้แท่งนี้มันคือชิกิชิหรือว่าคืออะไรวะเนี่ย แต่ว่าแบบมัน มันดูดี มันดูดีกว่า มันคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ แต่รู้สึกว่ามันดูดีกว่านั่นน่ะ มันดูดีกว่าชิกิชิของไอ้เรื่องหน้าร้อนที่ฮิคารุจากไปเล่มสองที่ผมซื้อมานะ โอเค แล้วก็ได้โปสการ์ดคุณ นี่โปสการ์ด ก็จะเป็นเนื้อเรื่องหลังโลกล่มสลายนะ ระหว่างพระเอกของเราที่ผมที่ชื่ออากิระนะผม แหมพระเอกชื่ออากิระ ชื่อยอดฮิตเลยนะเนี่ย กับตัวของอัลฟานะผม อัลฟาก็เป็นตัวของนางเอกนะผม ผม ผมให้เป็นนางเอกนะ ผมคิดว่าเป็นนางเอก อ่ะ ที่เป็น เอ ไอ ของเรื่องนะผม นี่มีหน้าสีด้วย อัน อันนี้คือปกพิเศษ คือปกธรรมดาเดี๋ยวผมไม่ดู อ่ะ อันนี้คือปกธรรมดาคุณ อันนี้คือปกพิเศษ คือผมมารู้ความจริงว่าปกพิเศษเนี่ยก็คือ ก็คือหน้าสีในเรื่องอะไร <laughs> ปกพิเศษมันก็คือหน้าสีในเรื่องเลยคุณ มีหน้าสีแค่ แค่หน้าเดียว อันที่เหลือก็ขาวดำนะฮะ เลยแบบ อ้อ คุณพระคุณเจ้า ตอนที่มันยังถูกแบบ แปลใน Facebook อ่ะผมอ่านมาแล้วแล้วผมก็แบบเออชอบ คือมันเป็นแนวแบบ adventure เว้ยคุณมันเป็นแนวผจญภัยผมชอบการผจญภัยเว้ย แล้วผมก็แบบ ชอบแบบพวก monster อะไรประมาณนี้คือชอบแนวผจญภัยแล้วก็แบบมี monster ตามทางอะไรประมาณนี้ ซึ่งเรื่องนี้ก็ก็เป็นแนวนั้นๆเลยก็คือล่าสมบัติด้วยแหละเป็นการล่าสมบัติจากโลกเก่านะก็คือ world building ในเรื่องเนี่ยคือมันเป็นโลกหลังล่มสลายคุณแล้วทีนี้ พระเอกเนี่ยจะต้องล่าสมบัติจากโลกเก่าเพื่อเอามาขายและประทังชีวิตนะครับผม แล้วก็ได้ทำสัญญาข้อผูกมัดต่างๆอะไรกับนางเอกนี่แหละเดี๋ยวผมอ่านแล้วมารีวิวให้ฟังนะครับผมโอเค ก็เป็นมังงะอีกเรื่องหนึ่งที่ลายเส้นแม่งโคตรสวย ผมว่าลายเส้นแม่งสวย ลายเส้นแบบ งาม งามมาก นี่แหละของดี แนะนำให้จัดฮะ แนะนำให้จัด ตอนนี้ก็สินค้าก็วางขายในบูธของสำนักพิมพ์แล้วนะ แนะนำให้จัดเรื่องนี้ดีดีแล้วก็อีกสามเล่มของค่ายฟีนิกซ์ก็คือเป็น วิวาห์ของลาล่า อันนี้อันนี้แนะนำเลยนะคนที่ดูแค่ปกนะ อย่าเข้าใจผิดนะ ไอตัวหน้าปกเล่มแรกไม่ใช่ผู้หญิงเว้ย เขาไม่ใช่ผู้หญิงเขาเป็นเขาเป็น femboy นะผมเขาเป็นสาวดุ้นนะฮะ ผมผมซื้อผมรู้แล้วแหละผมผมรู้แล้วเพราะว่าเขาเป็นสาวดุ้นเลยซื้อมาผมคือผมก็อ่านแนววายด้วยนะยูริผมก็อ่านวายผมก็อ่านนะผมผมอ่านหมดฮะเรื่องวิวาห์ของลาล่าเนี่ยเป็นมังงะวาย เรท ยี่สิบเอ็ดบวกเนี่ยเนี่ยคุณซื้อคุณซื้อมังงะค่าย Phoenix Next เนี่ยคุณคุณจะเห็นแต่เรทสิบแปดบวกใช่ไหมอย่างเช่นไอเรื่องเพื่อนแฟนแทนกันได้เนี่ยก็สิบแปดบวกแต่เนี่ยเรทยี่สิบเอ็ดบวกเลย ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันเรทยี่สิบเอ็ดบวกนะ ก็ก็ก็ดูแต่หน้าปกอะไม่ได้ดูแบบเรท เรทไอเนี้ยเรทอายุอะ ก็เป็นมังงะวายเรื่องหนึ่งที่ ซื้อมาแล้วตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้อ่าน <laughs> นะผมเพราะว่านะช่วงนี้มันมันไม่ค่อยว่างนะคุณ ช่วงกันยาตุลาเนี่ยผมจะไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่หนึ่งนะฮะ ไม่ได้ว่างไปงานหนังสือด้วยแหละเอาเอาเอาจริง ก็เป็น ตัวของลาล่าเนี่ยลาล่านี่คือชื่อของน้องสาวพระเอกนะผมซึ่งลาล่าไม่อยากแต่งงานกับ กับอันเนี้ย เออลาล่าคือน้องสาวของนายเอกอ่ะต้องพูดงี้ถึงจะเข้าใจลาล่าคือน้องสาวของนายเอกลาล่าไม่อยากแต่งงานกับพระเอก ลาล่าเลยหนีงานแต่งงานเว้ยแล้วพระเอกเนี่ยที่เป็นพี่ชายฝาแฝดของลาล่าต้องมาปลอมตัวเป็นลาล่าเพื่อมาแต่งงานกับพระเอกแทน นี่แหละเนื้อเรื่องเป็นอย่างนี้แหละคุณแล้วหลังจากนั้นก็ เกิดฉาก เอ็น ซี สุดเร่าร้อนและร้อนแรง ผมไปได้ราคามือสองมานะผมสามเล่มนะฮะในราคาที่ ย่อมเยา ซึ่ง รู้สึกแบบ โอเคประหยัดตังค์ได้เยอะเลย ก็เป็นมังงะวายนะเป็นมังงะเฉพาะทางแล้วแหละ นะผมจริงๆมีเล่มสี่ด้วยนะผมยังไม่ซื้อเล่มสี่เลย <laughs> ว่าจะซื้อในงานหนังสือแต่แบบเออมีของน่าสนใจเยอะแยะผมก็ ผมก็กดซื้อเรื่องอื่นไปก่อนนะเรื่องนี้ก็ดองๆต่อไป มาครับผม อันนี้ค่ายสุดท้ายค่ายนี้เยอะสุดแล้ว Luckpim ฮะ Luckpim ผมซื้อนี่มาก็คือสาวลืมแว่นแสนวุ่นละมุนรักนะผมเป็น เล่มปกพิเศษนะแล้วก็มันแถมอันนี้ด้วยแถมแถม เขาเรียกอะไรวะ Booklet อะ มันคือ Special Edition อะ ซึ่งจากที่จับดูด้านในนะกระดาษด้านในน่าจะเป็นแบบน่าจะอาร์ตมันทั้งหมดเลยนะไม่ใช่กระดาษธรรมดา ไม่ใช่แบบกระดาษกินนี้ธรรมดาแต่เป็นแบบกระดาษแบบเป็นกระดาษแข็งแล้วก็มันมันเนื้อมันน่าจะเป็นกระดาษอาร์ตมันไม่มั่นใจว่าเป็นกระดาษอาร์ตมันหรือเป็นกระดาษ photo นะแต่แบบเออมันมีความมันแล้วมันแข็งมากๆนะผมมีไม่กี่หน้านะผมอันนี้คือเปิดมารีวิวด้านในเลยนะผม ก็จะเห็นแบบ ก็มีเห็นชุดว่ายน้ำของคุณมิเอะ แม่ฉันนี่มันภัยสังคมจริงๆนะครับ ก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่ารักครับผม น่ารักซึ่งเล่มนี้เนี่ยก็จะเป็น เป็นวันหยุดหน้าร้อนนะผมเป็นปิดเทอมหน้าร้อนของสองตัวละครซึ่งมันคืองี้ไว้คุณ อ่าในเรื่องเนี่ย คือโคมุระคุงเนี่ยเขากำลังคิดมากเรื่องจะไปเรียนต่อม.ปลายอยู่นะซึ่งเขาไม่ได้เรียนต่อที่เดียวกับคุณมิเอะไงคุณมิเอะจะไปเรียนโรงเรียนสตรีนะผม ทำให้โคมุระคุงเนี่ยไม่ได้เจอกับพี่เอะมันก็แบบมันก็มีปมตรงนี้อะเนาะมันทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยผมว่า มันดูกลมกล่อมขึ้นมันดูแบบมีอะไรมากขึ้นนะมากกว่าจะเป็นแบบ slow life แบบ slice of life ไปอะเนาะโอเค เดี๋ยวนะ ขอใส่เข้าแป๊บหนึ่ง เออคุณขอพูดเสริม เมียจังเนี่ย ได้ไปบ้านของคุมระคุงเว้ยเล่มนี้ ได้ได้ไปอยู่ได้เข้าบ้านคุมระคุงคือเขาชวนไปกินแตงโมกันนะนะแล้วแบบเกิดฉากแบบเอ้ยคุณแม่จิ้นอะไรประมาณนี้ด้วยนะผมก็ก็มีฉากประมาณนี้มาด้วยนะ ก็เป็นอันนี้ก็เป็นเล่มต่อนะผม ต่อไปครับผม มังงะเรื่องต่อไปก็คือเรื่อง หลับฝันดีนะเจ้าหญิง ที่ปราสาทจอมมาร เล่มที่สิบสี่คุณ คลิปที่แล้วผมซื้อเล่มหนึ่งถึงสิบสาม คลิปนี้ผมซื้อเล่มสิบสี่บอกตามตรง กูอ่านไม่ทัน <laughs> คือ คลิปล่าสุดผมบอกว่าผมอ่านได้เจ็ดเล่มใช่ไหมในคลิปนี้ผมก็อ่านได้แค่เจ็ดเล่มอะไรผมไม่ได้อ่านต่อเลย <laughs> โอเคเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย no comment ว่ะ แล้วก็อีกเรื่องที่ผมซื้อมาเว้ย เป็นเรื่องที่ผมโคตรชอบเลยนะไอ้นี่อยู่ใน God tier ผมนะเว้ยคือไม่ไม่ใช่ God tier ดิเขาเรียกว่าอะไรวะสิบอันดับถ้าให้จัดสิบอันดับมังงะที่ผมชอบนะเว้ยอันนี้ติดแน่นอนเลยเรื่องนี้ติดแน่นอนก็คือเรื่อง นักบวชเทพอิมโฮเทป มีสิบเอ็ดเล่มจบนะผมซึ่งคนแต่งเรื่องนี้เนี่ยมันคนเดียวกันกับที่แต่งเรื่อง อ่าตำหนักจอมมารร้านเซอร์จินะผมคนเดียวกันเลยคุณคนเดียวกันเลยก็คือคุณมาโคโตะโมริชิตะนะผมซึ่งแนวนี้เนี่ยไอ้เรื่องนี้จะเป็นแนวแบบธีมอียิปต์นะซึ่งปกเนี่ยผมว่าปกสวยมาก ตั้งแต่ผมเข้าวงการมังงะมาผมผมเล็งเรื่องนี้มานานมาก แล้วผมก็ไปเจอ ขายมือสอง ราคา ถูกเวอร์ผมก็สอยมาดิครับรออะไรอยากได้มาตั้งนาน คุ้มครับคุ้มจริงๆ คุ้มจริงๆสิบเอ็ดเล่มนี้ ในราคาเท่านั้นนะไม่ไม่ขอเปิดเผยแล้วกันว่าเท่าไหร่เดี๋ยวคุณก็ไปหาราคาประมาณนี้กันนะ ก็คือเล่มสิบเอ็ดเนี่ยก็จะเป็นเล่มจบนะ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวพระเอกของอิมโฮเทปเป็นมังงะธีมอียิปต์แล้วผมอ่านเรื่องนี้จบแล้วด้วยนะผมอ่านสิบเอ็ดเล่มจบเลยผมชอบมาก ก็เกี่ยวกับตัวของพระเอกนะผมที่เป็นนักบวชเทพในตำนานเมื่อ สามพัน ปีก่อนนะถูกผนึกไว้เพราะว่าทำให้พระเจ้าของ ทำให้เทพของอียิปต์มันโกรธพันพิโรธนะ และทีนี้เนี่ยในยุคที่ว่ามาไกเนี่ยก็คือสัตว์ประหลาดภายในเรื่องแหละมาไกเนี่ยออก ออกล่าออกสร้างความวุ่นวายเนี่ยพวกเทพนี้ก็แบบเออเราเราต้องหาตัวช่วยก็คือปลุกพระเอกมา ปลุกปลุกพระเอกมาชุบชีวิตพระเอกมาปลดผนึกอะไรประมาณเนี้ยเออเพื่อให้พระเอกเนี่ยมากำจัดมาไก ให้หมดไปจากโลกนี้ไปซึ่งไอมาไกเนี่ยมันก็เกิดจากพระเอกอะไรเรื่องนี้เนี่ยขอบอกไว้เลยผมว่ามันมันมันดีมากๆครับตอนจบเนี่ยคือ คือมันทำให้ผมน้ำตาคลอได้อะตอนจบอะอ่ะ นี่เป็น เล่มสิบเอ็ดนะคือปกมันสวยมากเว้ยคุณ อันนี้จะเป็นพระเอกแล้วก็นี่ก็จะเป็นเพื่อนรักของพระเอกนะ นี่เล่มสิบ เนี่ยปกสวยอะ อันนี้ก็จะเป็นเล่มเก้า เล่มแปดอันนี้คืออาซิลไอตัวไอตัวนี้โคตรเท่ตัวละครตัวนี้ผมชอบเหมือนกันเป็น เชี่ยไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวสปอย อันนี้จะเป็นนางน้องนางเอกของเรานะ น่ารัก อันนี้คือคอนชูนะฮะตัวละครในเรื่องนะคุณดูคุณดูความเล่นกับ สีของปกดิสีเหลืองม่วงเนี่ย มันเป็นสีที่แมทกันมากๆเลยเว้ยคุณเป็นการเล่นสีที่แบบ ดูดี มีสไตล์ครับ แล้วก็นี่ผมอาเจ อาเจคลีโอพัตรานะผมเจมากชอบตัวละครนี้ครับ นี่เล่มสี่นะครับผม นี่เล่มสาม ดูดิดูปกดินี่ผมภูมิใจนำเสนอมากเลยนะเรื่องนี้ เล่มสองนะครับผม และก็เล่มที่หนึ่งครับผมโอเคมามังงะฮอของเราในเดือนนี้นะครับผม ก็ นี่ผมอัดไปยี่สิบกว่านาทีแล้วเหรอเนี่ยนี่นี่น่าจะเป็นคลิปที่นานที่สุดแล้วมั้งเนี่ยโอเค อ่าคลิปนี้ก็อาจจะมีเสียงรบกวนเยอะหน่อยนะเพราะว่าข้างบ้านผมแม่งตัดไม้กัน แล้วก็มีช้าง สามสี่ ตัวมาเดินเพ่นพ่านแถวบ้าน แล้วก็กองทัพจิ้งหรีดที่แม่งมีเยอะขึ้นทุกวัน คือคุณพอจะเข้าใจเนาะว่าแบบ <laughs> สถานการณ์มันไม่ให้แค่ไหน <laughs> โอเค ครับผมโอ้เริ่มร้อนแล้วโอเค หิวข้าวแล้วด้วย Manga Haul อี พี นี้เนี่ยก็เป็น อี พี ที่ มังงะน้อยแต่อธิบายเยอะ ก็ก็ขัดกับ อี พี ก่อนเนาะที่มังงะเยอะแต่ดันอธิบายน้อย <laughs> โอเค สำหรับวันนี้นะผมก็ขอบคุณทุกท่านนะผมที่ติดตามกันมาแล้วก็สนับสนุนกันมานะผมสำหรับวันนี้นะผม ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะผมขอบคุณมากครับไว้เจอกันบาย